นายกรัฐมนตรียืนยันการเชิญนักวิชาการจากต่างประเทศเพื่อแลกเปลี่ยนประสบการณ์ร่วมกันเท่านั้นไม่ได้ต้องการที่จะลอกเลียนแบบรัฐธรรมนูญของต่างชาติ นายวิษณุเครืองามรองนายกรัฐมนตรีกล่าวถึงการที่รัฐบาลเตรียมเชิญประเทศที่เคยปฏิวัติและปฏิรูปประเทศจนประสบความสำเร็จมาแลกเปลี่ยนความเห็นว่าจะมีการตั้งคณะทำงานขึ้นมาประกอบด้วยตัวแทนจากหลายฝ่ายอาทิเจ้าหน้าที่จากกระทรวงการต่างประเทศสถาบันอุดมศึกษาสถาบันพระปกเกล้าและคณะกรรมาธิการยกร่างรัฐธรรมนูญมาหารือเพื่อคัดเลือกนักวิชาการจากประเทศต่างๆที่มีประสบการณ์คล้ายกับประเทศไทยมาพูดคุยเพื่อแลกเปลี่ยนความคิดเห็นซึ่งขณะนี้ยังไม่สามารถระบุได้ว่าจะเชิญนักวิชาการจากประเทศใดบ้างแต่จะดำเนินการให้เร็วที่สุดเพื่อให้ทันกับการร่างรัฐธรรมนูญของไทยที่จะมีการประกาศใช้โดยยืนยันว่าการเชิญนักวิชาการจากต่างประเทศมาครั้งนี้เพื่อรับทราบและแลกเปลี่ยนประสบการณ์ร่วมกันเท่านั้นไม่ได้ให้มาสอนหรือมาวิพากษ์วิจารณ์รัฐธรรมนูญของไทยรวมทั้งจะไม่มีการลอกเลียนแบบรัฐธรรมนูญจากประเทศนั้นด้วยส่วนรูปแบบการพูดคุยนั้นจะเป็นไปอย่างเปิดเผยและอาจจะให้มีการถ่ายทอดสดด้วย